อันนี้ลงคลิปช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ
ครับผม
เหมือนเดิมนะครับ เจ โอ หนึ่ง Official ดังดังปังปังรวยรวย เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้สดๆนะครับเราอยู่กับบรรยากาศนะครับหลังจากที่ คนนะครับ
ลง
เรียนคอร์สกับผมครับวันนี้รู้สึกดีใจมาก ตื่นตันใจมากครับไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับ
แต่
โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากวันนี้นักเรียน เก้าสิบแปด คนนะครับแล้วก็ฝากถึง FC สาวน้อยเพชรแพงฝากถึงแฟนๆหมอลำครับช่วยกัน subscribe นะครับ YouTube นะครับที่ลงท้ายด้วย เจ โอ หนึ่ง Official นะครับซึ่งก็นั่นนี่ครับที่เป็นซีของแต่ละคนนะครับเรามาถามความรู้สึกมาดูหน้าตาของแต่ละคนนะครับนี่วันนี้ดีใจมากครับเก้าสิบแปดคนนะครับบางคนกลับก่อนนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เอ็ม บี เอ นะครับนี่นะครับสุดยอดมากเลยนะครับคนนี้สมมุติว่าซื้อช่อง YouTube คนนี้ก็จะเป็นกัส เจ โอ หนึ่ง Official คูลี
Channel
เจ โอ หนึ่ง
Official
Official นะครับคนนี้ก็จะเป็น พี่
เอ้ยยังไม่ได้ตั้งช่องค่ะ
อ๋อชื่อชื่ออะไรฮะ
เอากุหลาบค่ะ
อ่ากุหลาบ เจ โอ หนึ่ง Official นี่นะครับแต่ละคนนะครับพี่น้องครับนี่มีนะฮะสุดยอดมากครับวันนี้นะครับทั้งกำลังใจทั้งวิทยากรนะครับดีใจครับเป็นครั้งแรก
จริงไหม
นะครับ เราอยู่กันจาก
มันมวนไหน
สี่โมงเช้าครับจนฮอด
สองเลย
แรง
สองถุง
นะครับ
เรียนเท่าใดก็บ่ว่า
หลายคนเลยเป็นเจ้าของโรงงาน
อยู่ศรีสะเกษค่ะ
บริษัท
แต่จะกลับกรุงเทพ
เป็นซีโอ
ไปเลาะเที่ยวก่อน
เป็นซีโอหลายนะครับหลายบริษัทนะครับนี่ยกตัวอย่างเช่นพี่แอนนะครับแล้วก็ทั้งสองทั้งสามนี่เลยนะครับตรงนี้มาจากกรุงเทพด้วยนะครับอันนี้แอน เจ โอ หนึ่ง Official นะครับนี่สุดยอดมากเลยครับเราอยู่ด้วยกันโอ้โหอบอุ่นมากนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยแพงครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นี่คือครอบครัวเรานะครับนี่คือครอบครัวเพชรบ้านแพงแต่ว่าอยู่ในอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นที่อาณาจักรอันนี้คืออาณาจักรก็คืออาณาสมาชิกสาวน้อยแพงที่เป็นศิลปินที่เป็นนักแสดงแต่อันนี้ก็คือ คนในครอบครัวเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกัน เอฟ ซี ผมเรียกสม่ำเสมอก็คือกันว่าเป็นคนในครอบครัวกันฉะนั้นคือเก้าสิบแปดคนผู้เชี่ยวนะครับสุดยอดมากครับมาฝั่งนี้บ้างครับมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดอ่าอย่างคุณแม่มาจากจังหวัดไหนนะครับ เอฟซีมาจากกรุงเทพครับ มาจากกรุงเทพมีใครนอกเหนือจากกรุงเทพหรือไกลๆแบบกรุงเทพนี่มาจากไหนบ้าง
ลาวครับ
ชลบุรี
นี่สปปลาว
ระยอง
สปปลาวเลยครับ
อันนี้จากไหนครับ ระยอง ไหนอีกฮะภาคภาคอื่นนอกจากอีสาน กาญจนบุรี ราชบุรีเพชรบูรณ์ นคร